สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธินะ มาดูกันว่าในดวงในเดือนมีนาคมนี้ชาววันพฤหัสบดีเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เราจะดู 5 ใบแรกกันก่อนนะคะ The Star ค่ะ เยี่ยมมาก 8 ดาบค่ะ Judgment ค่ะ โห วันพฤหัส The Sun แล้วก็ 6 ดาบ เย้ หนทางแห่งความสำเร็จ หนทางที่เป็น ความอึมครึมทุกอย่างจะจบสิ้นไปจากนี้ไปเดือนมีนาคมนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ ทิศทางตัวตนที่คุณต้องการคือการเปลี่ยนแปลงการขยับการยาวกลางจะมีโอกาส เขาบอกว่าจะเหมือนกับว่าบางคนฟ้าจะเปิดทางคือรับรู้แล้วว่าจากนี้ไปจะต้องเดินยังไง ต้องค่อยๆเปลี่ยน แล้วคุณก็เขาบอกว่าให้คุณเปลี่ยนตามความรู้สึกเปลี่ยนตามเซนส์เลย บางคนนะคะได้รับคำตอบออกมาในเรื่องบางอย่างที่ติดขัด แล้วก็ค่อยๆประคับประคอง ท่านบอกว่าได้ยินอะไรมารู้สึกยังไงทำอะไร เขาบอกว่าทำเลย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับเปลี่ยนในตรงนี้ต้องเป็นตัวคุณเป็นผู้ลงมือกระทำนะ แต่บอกเลยค่ะว่ามันเป็นหนทางสู่ความสำเร็จฟ้าเปิดสำหรับคนเกิดวันพฤหัสแล้ว ในเดือนมีนาคมนี้ถือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การปรับเปลี่ยนนี้ค่ะ อาศัยด้วยกับพลังอำนาจแห่งบุญบารมีนะคะ พลังอำนาจในการปฏิบัติ พลังอำนาจในการอธิษฐาน หรือว่าสิ่งที่คุณทำเริ่มจะบังเกิดเห็นผล ทิศทางดีๆ เรื่องดีๆกำลังจะเข้าสู่ตัวตนของคุณแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดู 10 ใบแรกกันดีกว่านะ ว่าในเดือนมีนาคมนี้ชาววันพฤหัสเป็นยังไงกันบ้าง Justice ค่ะโอ้หลายคนมีเกณฑ์การตัดสินใจเนาะ Lover ค่ะ The World ค่ะ The Fool ค่ะโหสวยสวยสวย The Empress ค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ Hangman ค่ะ 5ถ้วยค่ะ ราชินีพระจันทร์ค่ะ แล้วก็โห The Sun เอาละความสำเร็จมาแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจ เดือนแห่งการพิจารณา แล้วในขณะเดียวกันนะ มันเป็นเดือนที่คุณตัดสินใจ แล้วคุณก็มุ่งมั่นแล้วก็ตกลงทำสัญญากับตัวเองแล้วว่าเราจะไปยังไงต่อไปนะคะ จะเป็นเดือนแห่งการฟื้นฟูจริงๆ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบเคยแย่ๆ มันจะกลับมาดีขึ้น มันจะมีการเริ่มต้น มันจะมีการมีช่องทาง มีโอกาสมากขึ้นนะคะ มันจะเหมือนกับเรามีความรู้สึกว่าเขาพูดในดีละแบบเหมือนกับทิ้ง เขาเรียกรู้จักรักตัวเองมากขึ้นทิ้งเรื่องเก่าๆไปนะแล้วก็เหมือนกับแต่มันก็ยังอยู่ในอารมณ์บ้างนะมันยังมาดึงมันมายังยำดิ่งมันยังมาทำแบบให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยยังต้องคิดยังต้องย้อนยังต้องเป็นกังวลยังต้องเป็นห่วงอะแต่อย่างน้อยในเดือนนี้เราจะมีความเขาเรียกมีกำลังใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันจะอยู่แบบเดิมไม่ได้มันต้องไปต่อแล้วก็มันมีความหวังมากขึ้นเขาบอกว่าบางคนนะคะชาววันพฤหัสบางท่านนะคะจะมีฝันดีฝันเด่นหรือจะมีเซนส์มีสัมผัสแล้วก็จะมีโชคนะคะ มีโชคจากเด็กมีโชคจากการทำสมาธิจากการทำบุญหรือว่ามีโชคจากการไปทำทานค่ะลักษณะแบบนี้เลยมันทำให้เกิดเหมือนที่บอกไงมันเหมือนกับเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าหัวใจฟูฟ่องรู้สึกแบบโอ๊ยแบบมันมีเรื่องดีๆเข้ามาแห้งเหี่ยวมานานหรือรู้สึกแบบเฮ้ออะไรเงี้ยมานานแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกอารมณ์ที่แบบว่า เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะส่งกำลังใจหรือว่าฟื้นฟูใจให้กับตัวเราเองอะ สิ่งที่เราเป็นกังวลในเรื่องการเงินเรารู้สึกมันมีช่องทางมันมีโอกาสสิ่งที่เรากังวลในเรื่องอาชีพเรารู้สึกว่ามันได้รับการตอบรับมันมีช่องทางมันมีหนทางมันรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตอะมันมีการ balance หรือมีการบริหารที่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือประเด็นเรื่องสุขภาพเรารู้สึกว่าเราอุ่นใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้แย่มันยังไม่ได้ทรุดมันยังไม่ได้ถึงขนาดที่บอกว่ามันจะไม่ไหวหรือจะรักษาไม่ได้เพียงแต่ว่าในวันนี้เราจะกลับมาดูแลสุขภาพหรือกลับมารักตัวเองมากขึ้นเขาบอกว่ามันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับว่าต้องดูแลตัวเองอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าในเรื่องของสุขภาพนะคือต้องดูแลตัวเองต้องแบบ เหมือนกับ จัดระเบียบกับชีวิตของตัวเองใหม่แต่โดยพื้นดวงแล้วอะแม่หมออยากจะบอกว่าชาววันพฤหัสคือถ้าเกิดคุณตัดสินใจอะไรในเดือนนี้ที่คิดจะลุยหรือคิดจะทำอะไรอะแม่หมอว่าได้รับการตอบรับนะโอเคอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้มั่นใจหรือยังไม่ได้มั่นคงหรือว่ายังไม่ได้ 100% แต่ว่ามันมีการย่างก้าวมันมีโอกาสมันมีช่องทางมันมีแนวทางมีความสำเร็จแม้มันจะดูช้าหรือมันจะดูเรื่อยๆมันจะดูอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเห็นเลยว่าถ้าเกิดไปลองไปบวกตัวเลขหรือไปดูจาก ประสบเขาเรียกนะจากสิ้นเดือนอ่ะคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันก็มียอดเข้านะเฮ้ยมันก็มีนะมันก็ผ่านไปได้แต่เหมือนกับว่ามันไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปไงทีนี้ถ้าดูจากในเดือนนี้มันยังจะมีเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่แต่ว่ามันจะดีขึ้นมันจะขยับขึ้นมันจะมีโอกาสที่จะเหมือนกับเติบโตแล้วก็มั่นคงขึ้นทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการและดูแลมันยังไงเฮ้ยแต่พูดเลยนะว่ามันจะไม่เหมือนเดิมจริงๆดีขึ้น ต้องบอกเลยว่าดีขึ้นแล้วก็มันจะมีความสุขมีความสบายมีโอกาสมีช่องทางมีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนี่เลยต้องบอกแบบนี้เลยโอ้หลายอาชีพที่เป็นโดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับดาวครูอาชีพที่เกี่ยวกับ หมอดูอาชีพที่เกี่ยวกับ หมอนวดคุณหมอทั้งหลายเนาะอาชีพที่เกี่ยวกับ ลักษณะแบบคนทำงานประจำก็จะเริ่มแบบเริ่มดีขึ้นเริ่มแบบเริ่มมีโปรเจกต์มีงานใหม่ๆมีโอกาสการเดินทางมีช่องทางใหม่ๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ใบสุดท้ายเป็น The Sun เนี่ยเอาไว้เถอะว่ายังไงก็สำเร็จยังไงก็ชนะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินความรักและสุขภาพกันค่ะชาววันพฤหัสตั้งจิตเป็นสมาธิเนาะ การงาน เด็กถือเหรียญ The Empress The Moon Justice โอ้ราชาถือถ้วย ในเรื่องของการงานนะคะจะเป็นการขยับลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะแต่ The Moon น่ะมันเป็นเหมือนกับบางทีแบบบางอาจจะได้รับเสียงเห่าเสียงหอนหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์คือบางทีมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะเล่นใหญ่แต่ได้ยอดน้อยลักษณะแบบนี้แต่คือคุณตัดสินใจแล้วอะว่ายังไงคุณก็ไปต่อ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนค่ะคนทำงานประจำ จะได้รับเขาเรียกนะคนทำงานประจำจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องผลงานในเรื่องสิ่งที่คุณทำแต่ว่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันไม่ต้องสนใจมันเพราะมันผ่านมาตรฐานว่าง่ายคือผ่านเกณฑ์มีโอกาสผ่านโปรหรือว่าสามารถคือเขาบอกว่ามันเข้าตากรรมการแต่ว่ามันจะมีเสียงแบบเล็กเสียงน้อยเสียงไก่เสียงกาคือพูดไม่ต้องสนใจนะคะจะมีบางคนมีโอกาสที่ได้รับมอบหมายงานนะคะแต่ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบว่าโอ้โหเฮ้ยแค่นี้ฉันก็เยอะพออยู่แล้วจะเอาอะไรมาให้ฉันอีกแต่ไพ่บอกให้ทำไปนะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่จะฉายแสงในอนาคต คนที่ทำงานลักษณะเหมือนกับว่างานเป็นพ่อค้าแม่ขายหรืองานส่วนตัวหรือว่างานที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับงานประจำก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ค่ะคือมันจะไปของมันเรื่อยๆให้แนะนำให้ทำบุญอุทิศบุญให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาติแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์เขาบอกว่าเหมือนกับทำบุญให้สัมภเวสีผีไม่มีญาติบ่อยๆอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยับค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันจะมาเหมือนกับ เรื่อยๆช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะอันนี้ไม่ต้องห่วงอะไรแต่ว่าให้เหมือนกับThe Moon แล้วก็เขาเรียกอะไรนะให้แบบแผ่บุญให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาติจิตวิญญาณทั้งหลายที่ปรารถนาและรับในบุญนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้และขอให้ท่านเปิดทางลักษณะแบบนี้แต่มีอันนึงที่ไพ่เขาขึ้นมาบอกค่ะในเรื่องของใครที่ใช้ออนไลน์ใครที่ใช้สื่อโซเชียลหรือคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่เขาบอกคือความสม่ำเสมอในการทำงานอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะความสม่ำเสมอในการทำงานในตรงนี้เขาอาจจะหมายถึงมาตรฐานนะคะการเปิดการปิดร้านหรือว่าสิ่งที่เป็นมาตรฐานของกฎหมายตอนนี้ลักษณะแบบนี้และรวมถึงคุณภาพด้วยอันนี้ยังต้องรับรองและยังต้องมีอยู่นะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าทำได้มันจะดีกับตัวสินค้าตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวการงานของคุณเองค่ะแต่โดยภาพรวมแล้วยังนั่งเป็นราชินีอยู่เพราะนั้นถือว่าผ่านได้และประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยแล้วก็มีตัวเด็กถือเหรียญขึ้นมาขนาดเนี่ยก็ต้องบ่งบอกว่า มีโอกาสนะคะที่การงานเนี่ยจะนำพามาซึ่งในเรื่องการเงินที่ดีอย่างนั้นอย่ารอช้าไปดูการเงินเลยค่ะ 4ถ้วยคุณจะมีช่องทางมีโอกาส8ถ้วยได้ทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเด็กถือดาบ1ถ้วยแล้วก็อัศวินถือดาบลุยจริงๆลุยเพราะว่าเงินตอนนี้เป็นการเฉลิมฉลองเลยแหละแล้วทีนี้คือมันอยู่ที่ว่าคุณจะคว้าโอกาสหรือจะคว้าช่องทางหรือจะตัดสินใจยังไงไพ่บอกอย่างนี้นะคือไพ่เขาพูดมาว่าในตัวการเงินนะคะมันมีโอกาสมีช่องทางมีจังหวะคุณต้องลุยและทีนี้มันมีบางคนหรือบางกิจการหรือบางอันหรือบางท่านที่แบบว่าจบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่งอยู่ที่ว่าลุยไหมอยู่ที่ว่าสู้ไหมยังมีแรงฮึดอยู่ไหมหรือว่ายังนั่งแบบ รอโอกาสอยู่ นี่ The Sun Hermit ครูบาอาจารย์ขึ้นช่วยขนาดนี้แล้ว The Fool ย่างก้าวเหอะ จริงๆนะ คือในเรื่องการเงินน่ะ ท่านพูดเลยบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิธีการ แล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆมันมีความสำเร็จรอคุณอยู่ แค่ลุยเท่านั้นเอง แล้ว The Sun กับ Hermit แม่หมอขออนุญาตว่าใครที่เกิดวันพฤหัสให้ไปไหว้พระพิฆเนศขอพรในเรื่องการเงินนะคะ ไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูขอพรในเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ค่ะ ใครที่เป็นสายพระฤาษี มีบูชาสายฤาษีหรือสายพระศิวะ หรือใครเลี้ยงกุมารไปขอซะเรื่องการเงินแล้วจะขยับดีจริงๆ 5ถ้วย 7เหรียญ 8ไม้เท้า คุณควรจะอธิษฐานขอให้เกิดการต่อยอด แล้วก็ขอให้การงานกับการเงินน่ะมาไม่ขาดสายเนี่ยแหละ แล้วรับรองเลยว่าผ่านได้แน่นอน คนที่แบบยอดลงหรือรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันได้เท่านี้มันได้เท่านี้มันได้เท่านี้มันทำยังไงมันก็ไม่ได้มากไปกว่านี้แล้ว แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าหมดแรงหมดกำลังใจไพ่บอกพักก่อน พักก่อนพักใจก่อนสัก 2-3 วันนี้ แล้วก็ลุกขึ้นมาลุยใหม่ มองแบบมันต้องมีความหวังอะ The Sun อะจริงๆแล้วหมออยากจะบอกว่าไปเติมน้ำมันตะเกียง หรือไปทำบุญกับเด็ก หรือว่าแบบว่าไปถวายหลอดไฟนะ แล้วก็จริงๆก็คือบอกว่าขอครูบาอาจารย์ คือในช่วงนี้มันเป็นภาวะของดาวพฤหัสหรือคนวันพฤหัสที่แบบว่าเหมือนกับว่าทำมันรู้สึกมันไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่มีเงินเข้านะ แต่คือมันท้อมันหมดกำลังใจเดี๋ยวดิขอใหม่ว่าท่านอาจจะพูดเรื่องเงินกับคุณชาววันพฤหัสยังไงดี อัศวินถือถ้วยเปลี่ยนความคิดซะลูก เด็กถือถ้วยที่ผ่านมาท่านไม่เคยทอดทิ้ง เดทมาเริ่มต้นกันใหม่ The Sun สี่ไม้เท้าอ่ะพอใจยังชาววันพฤหัส เริ่มต้นใหม่ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ ขอพระพิฆเนศนี่ขอน้องกุมารนะขอองค์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านน่ะมาเริ่มต้นใหม่ มีนาคมนี้ ย่างเข้าเดือนมีนาคมถือดอกไม้ไปหาเลย ขอเลยขอการเริ่มต้นใหม่ ขอการต่อยอด นี่ขอช่องทางต่อยอด ในขณะเดียวกันคุณต้องมีความสุขและมีความหวังด้วยนะ แล้วก็เขาให้ทำอะไรคุณก็ต้องทำนะ เช่นแบบว่ายังไงอะเหมือนกับว่า คือเขาเรียกว่าอะไรนะแบบถ้ารู้สึกว่าควรจะสวดมนต์ก็คือสวดมนต์ทำให้เกิดความสม่ำเสมอเกิดแสงสว่างในครอบครัวเกิดแสงสว่างในบ้านในพื้นที่ของตัวคุณเดทมันขึ้นมาเป็นตัวลักษณะเหมือนการพลิกฟื้นการเริ่มต้นจากมืดไปสู่สว่างเพราะฉะนั้นในเดือนนี้แม่หมอคิดว่าในเรื่องการเงินคุณมันจะมาจากการทำการลงมือทำแต่คุณต้องเปลี่ยนความคิดแล้วก็ต้องอยู่อย่างมีความหวังแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะแล้วก็ที่สำคัญท่านบอกแล้วไงท่านโอบอุ้มแต่คุณคือมนุษย์ หมอเข้าใจมันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจมันก็มีความรู้สึกว่าเป็นกังวลมันก็ดูสถานการณ์ในตอนนี้เราก็รู้สึกเฮ้ยเราจะไปไหวไหมอะไรเงี้ยต้องคุณต้องเชื่อสิว่าการที่คุณรอดมาถึงซีซั่นนี้ได้อะมันหมายความว่าแบบมันคุณไปต่อได้เขาเลือกคุณแล้วก็คือมันต้องมีแรงฮึดอะที่แบบ มันสามารถที่จะผ่านไปได้แล้วดูจากพลังงานไพ่แล้วว่า The Sun กับสี่ไม้เท้าอ่ะมันจะไปไหนเสียมันผ่านได้แน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่เราต้องปรับตัวตามสภาพแล้วรอเวลาให้ทุกอย่างอ่ะมันบังเกิดในสิ่งที่เป็นมงคลและเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นความสำเร็จตามที่เราต้องการแต่ณขณะนี้การย่างก้าวหรือสิ่งที่ทำอ่ะมันคือการประคับประคองคือหมอเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นชาววันพฤหัสอ่ะคือได้รับการโอบอุ้มได้รับการดูแลจากท่านแล้วหลายๆคนก็รู้ว่าสุดท้ายมันผ่านได้แต่ถ้าณวันนี้มันก็มีจิตหลุดบ้างจิตตกบ้างที่แบบว่ามันตกหลุมอากาศบ้างมันจะเป็นยังไงวะมันจะไปอะไรเงี้ยแต่วันนี้ขอให้ดึงตัวเองขึ้นมาแล้วจับมือไปกับท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังครูบาอาจารย์ในบ้านของคุณหรือว่าเทพเทวาของคุณเนี่ยเขาไม่ทอดทิ้งแน่นอนเอานะจำคำพูดหมอไว้ผ่านมาหลายซีซั่นแล้วเรายังผ่านได้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปมันไม่แย่ไปกว่านี้หรอกค่ะจริงๆอันนี้เป็นประโยคที่เพื่อนๆหมอคุยกันหมอเอามาฝากนะโอเคเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินชาววันพฤหัสผ่านนะคะเรามาดูสุขภาพกัน3 ดาบ 2 เหรียญสุขภาพนี่ราชาไม้เท้าเลยนะแล้วก็5ไม้เท้าแล้วก็ The Tower เฮ้ยใครที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงหรือว่าใครที่แบบว่าอยู่ใกล้คนที่แบบว่ามีภาวะของเกี่ยวกับ สถานการณ์โรคระบาดคุณต้องเฝ้าระวังตัวเองหรือยังต้องรักษาระยะห่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าเรา มีบางคนอาจจะมีภูมิแพ้ขึ้นหรือบางคนอาจจะมีภาวะร้อนในหรือภาวะเกี่ยวกับในเรื่องของอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลหรือมีภาวะเป็นหวัดช่วงนี้สุขภาพมันก็แปรปรวนด้วยเนาะไม่สุขภาพสภาพอากาศมันก็แปรปรวนด้วยอ่ะมันก็อาจจะเป็นผลทำให้เกิดโรคเขาเรียกนะมันฟื้นอ่ะภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ระวังเกี่ยวกับการฟกช้ำดำเขียวนิดนึงแต่ว่ายังต้องรักษาระยะห่างดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็อย่าประมาทนะคะในสถานการณ์โรคระบาดในเวลานี้แต่ถามว่ามันจะแย่หรือมันจะอะไรไหมหมอว่ามันไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าคือ คือหมอแค่เป็นกังวลว่าดูจากพลังงานแล้วว่าเหมือนกับคุณวันพฤหัสคุณมีการออกไปพบปะผู้คน หรือมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่างานมันจะเยอะแล้วก็มันก็ต้องทำหลายสิ่งเนาะเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาสุขภาพเป็นเรื่องที่ดี ยังต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องการฟกช้ำดำเขียวใครที่ต้องเหมือนกับขับรถ หรือใครที่ต้องแบบยกของยังต้องดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็มันจะเหมือนกับมีภาวะเหมือนกับอากาศแปรปรวนอะมันจะทำให้เหมือนกับเป็นไข้หรือแบบมีความมันเป็นมันไม่สบายตัวไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวต้องระมัดระวัง แต่ถามว่ามันจะแย่ไหมมันไม่ถึงกับขนาดว่าแย่นะคะ แต่ว่าประคองตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีเท่านั้นเองเนาะแล้วมาดูความรัก สี่ถ้วย ราชินีถือถ้วย ราชินีพระจันทร์ <laughs> Magician แล้วก็ Death ค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบใกล้วันจากไปของใครบางคนที่คุณเคารพหรือคุณรักหรือคุณระลึกนึกถึงนะ คุณมีเป้าหมายหรือคิดจะส่งบุญอะไรให้กับเขาก็จัดการเลยค่ะ เขารอรับอยู่หรือว่ามีโอกาสที่เขาหรือว่าถ้าทำมาแล้วนะคือเขาจะได้รับนะคะ ในขณะเดียวกันเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงค่ะ บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์แบบง่ายๆเลยก็ได้ โดยเฉพาะความสัมพันธ์อะไรที่เป็นลักษณะของคนอายุน้อยกว่า หรือความสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างถิ่น หรือรักระยะทางไกล เป็นอารมณ์ประมาณว่าฉันจะไม่ทนแล้วอะไรแบบนี้หรือว่าฉันจะแบบว่าไม่รอแล้วอะไรลักษณะแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าข้อเสนอหรือสิ่งที่เธอเป็นไม่ถูกใจฉันให้เรามาระวังนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุณอาจจะถูกจบหรือถูกบอกเลิกความสัมพันธ์ ด้วยเหตุผลไม่ที่แบบง่ายๆเลยคืออาจจะแบบว่าดีเกินไป หรือว่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ไปด้วยกันไม่ได้อะไรแบบนี้ ลักษณะของสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่า ถามว่าเจ็บปวดไหมก็เสียใจอะแต่ว่ามันเป็นเหตุผลที่แบบคือ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหตุผลที่ชวนจบอะ ลักษณะแบบนี้นะคือเหมือนกับว่าหลายๆคนอาจจะแบบเป็นความรู้สึกที่แบบว่าแบบ คือมันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอยู่ๆก็เป็นแบบนี้หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือจะพูดว่าจะมีโอกาสได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับคนที่จบไปแล้วคือเขากลับมาอีกรอบนึงว่างั้นเถอะแล้วจะมีโอกาสที่จะแบบว่าได้พัฒนาหรือว่ามีโอกาสที่จะแบบกลับมาแบบ ตัดสินใจคบหาดูใจหรือว่าพูดคุยกันแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นคือต้องอยู่ในเกณฑ์การพิจารณานะไพ่ราชินีพระจันทร์จ้องหน้าหมอเนี่ยอยู่ในเกณฑ์การพิจารณาชาววันพฤหัสเพราะว่า ถ้าเกิดมองแล้วว่าคือแบบว่ามันก็มีเรื่องเก่าที่ยัง <laughs> อยู่ในใจ หรือว่าบางทีเรื่องเก่าที่ยังไม่ได้รับการสะสาง หรือบางทีแบบไอ้ที่ทำไปอะไอ้ที่ผ่านมายังไม่มีคำตอบให้เลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้จะกลับเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องแบบขอเวลาตั้งตัวหรือขอเวลาตั้งใจ หรือว่าอาจจะเหมือนกับขอคิดพิจารณาดูก่อน เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ต้องบอกว่าชาววันพฤหัสเดือนพูดถึงในเดือนมีนาคมนี่คุณมีหลากหลายอารมณ์มากเลยนะ แล้วก็มีหลายหลายเรื่องด้วยหลายสิ่งก็จัดการดีๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้ถ้าเกิดดูจากพลังงานแล้วอ่ะก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกไปขอไปถามครูบาอาจารย์ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะว่าเอ๊ะควรจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ในตรงนี้ หรือควรจะตัดสินใจยังไงดีลักษณะแบบนี้เนาะ พลังงานแบบมีหลายเรื่องมากเลยเนาะอ่ะเรามาดูกันค่ะคำถามสุดท้ายสำหรับชาวพฤหัสมูเตลูยังไงในเดือนมีนาคมนี้ให้ปังอ่ะ8เหรียญค่ะ ราชินีถือดาบ 6เหรียญค่ะ Hermit ค่ะ Strength ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมาก ทำให้สม่ำเสมอ ทำให้เป็นประจำ อย่าให้ขาด เท่านั้นเอง แค่นั้นเอง ทำกับใคร ทำกับพลังครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา ของคุณเท่านั้นเอง เขาบอกว่าให้ตั้งใจทำด้วยนะจริงจังตั้งใจด้วยเนี่ยแหละ มันเป็นจริง <laughs> โอ้ยอยากจะบอกว่าพลังขึ้นมาบอกว่าทำให้สม่ำเสมอ ถ้าทำอยู่แล้วอ่ะก็คือทำต่อไปเนี่ย เคยทำนี้ก็ทำอย่างนั้นนะคะ มีเรื่องของการทำทานด้วยนะ มีเรื่องของการทำทานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเรื่องของการแบบทำทาน เรื่องของการให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ในเขาบอกว่าเหมือนให้ไปทำบุญกับผู้สูงอายุ หรือทำบุญกับลักษณะของพระสงฆ์อาพาธ หรือว่าทำบุญกับคนที่แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูรู้ผู้เน้นเป็นผู้ใหญ่อ่ะเน้นเป็นลักษณะของผู้ใหญ่นะคะ เช่นแบบบางทีเขาจะมีเหมือนมูลนิธิที่ดูแลคนป่วยผู้ป่วยติดเตียงอะไรพวกนี้ก็คือเหมือนกับอาจจะรวมกันบริจาคไปซื้อแพมเพิร์สหรืออะไรพวกนี้ลักษณะแบบนี้ หรือว่าลักษณะของสงฆ์อาพาธก็ไปโรงพยาบาลสงฆ์อะไรลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะการทำทานเนาะจะทำให้เหมือนกับช่วยในเรื่องสุขภาพ และช่วยในเรื่องของตัวเงินนะคะ ลักษณะการทำการหาเงินที่ดีขึ้น แต่จะพูดอย่างหนึ่งนะจะบอกอะไรให้แบบคุณสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านอ่ะคุณทำกับพลังครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านคุณอ่ะแล้วคุณขอดีๆ อธิษฐานดีๆนะหมอว่าคุณปัง พอไพ่8เหรียญมันขึ้นมา มันเป็นลักษณะเหมือนกับแบบว่าปกติชาวพฤหัสทำอยู่สม่ำเสมออยู่แล้ว มีบางคนทำเป็นประจำเลยด้วยซ้ำแล้ววันนี้เหมือนกับทำแล้วอธิษฐานแล้วทำแล้วขออ่ะคือจะได้ คือจะได้ แล้วสิ่งที่ท่านช่วยอ่ะเหมือนกับท่านจะช่วยให้อุปสรรคหรือความยากอะไรบางอย่างอ่ะมันหายไป แล้วมันจะทำให้เกิดแบบช่องทางดีๆเข้ามา3ถ้วย 8ถ้วย Magician ปะเหอะ แค่คุณเปลี่ยนใจท่านก็ดีใจท่านก็อวยพรแล้วแค่คุณตัดสินใจที่จะไปกับท่าน คุณตัดสินใจเดินหน้าต่อทิ้งความเป็นตัวตนของคุณในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ทิ้งเรื่องเก่าทิ้งเรื่องเศร้าหมอว่าแค่เนี้ย คุณก็ได้รับรางวัลละเชื่อสิบางคนอ่ะอาจจะกลับมาดูดวงนะบางคนอาจจะกลับมาทำงานของท่านบางคนอาจจะกลับมาตั้งใจบางคนอาจจะกลับมาสวดมนต์บางคนอาจจะกลับมาทำอะไรที่แบบว่าที่เคยทำอ่ะแล้วทำแล้วดีอ่ะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่ากลับมาเขาเรียกนะกลับมาตั้งใจทำงานกลับมาตั้งใจสวดมนต์กลับมา คือเหมือนกับแค่กลับมาคือความว่ากลับมาหมายความไม่ได้หมายความว่าไปไหนไกลแต่หมายความว่าทิ้งความผิดหวังอ่ะแล้วก็เริ่มต้นสู้ใหม่นะเดือนมีนาคมเริ่มต้นสู้ใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช้แบบพลังแรงกายแรงใจคือบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ แค่นี้แหละมันก็พลิกใจละแล้วที่สำคัญคือพลังงานท่านก็บอกว่าเดือนนี้แหละเจ้าจะปังเดือนนี้แหละเจ้าจะเกิดดอกออกผลเดือนนี้แหละจะมีปาฏิหาริย์เดือนนี้แหละทุกอย่างอ่ะมันจะแบบว่าขับเคลื่อนไปทิศทางที่ดีขึ้นเพราะนั้นแค่เปลี่ยนใจนะเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดแต่ถ้าใครที่เป็นอะไรที่แบบต้องกลับมาทำต้องกลับมาทำกลับมาปฏิบัติกลับมาสานต่อในสิ่งที่เคยทำกลับมาทำเลยค่ะพลังครูบาอาจารย์ของคุณ ขึ้นคุ้มตลอดเลยนะแล้วก็ที่สำคัญแม่หมอมองว่า ท่านรออ่ะ แค่บอกว่าจะลุยอ่ะเดี๋ยวท่านจัดการให้ใครที่จะทำงานใหญ่อะไรกับครูบาอาจารย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จับมือกับท่านให้มั่นๆนะคะตั้งใจดีแล้วก็หนักแน่นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะคลิปนี้ค่ะ ดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณและส่งกำลังใจให้ชาวพฤหัสทุกๆท่านสวัสดีค่ะ